น้องคนนี้สอบมิดเทอมคุณผู้ชมสอบกลางภาคทีนี้เนี่ยได้คะแนนไม่ไม่ถึงตามความพึงพอใจของเขาเต็มยี่สิบเขาได้สิบแปด
ค่ะ อืม ค่ะ เฮ้ย มันก็เกือบเต็มแล้ว เขาอยากได้เต็มเหรอ?
สิบแปดนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
เออ
น้องไม่พอใจโมโหครูถามครูทำไมให้แค่นี้หลังจากนั้นน้องทำอย่างนี้ฮะ
โอ้โฮ
อุ้ย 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 สี่ ห้า อุ้ย อุ้ย แล้วเพื่อนกลัว แล้วเพื่อนไม่ห้ามอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสอง
มันก็
สิบสามสิบสี่ สิบห้า
โอ้โห
หก
ต้องเอาออกแล้วนะอยู่เล็กอย่างเงี้ย อยู่ไม่ได้
แล้วน้องเป็นน้องผู้ชาย
โอ้โฮ
ไปทำร้ายครูผู้หญิงครับดูสิตบเอาต่อยเอา เพื่อนมาพยายามแยกเลยนะ จับแยกแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โหยังไม่หยุดเลยคุณผู้ชมฮะ เป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังอยู่หนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับห้าสิงหาคมที่ผ่านมา น้องเขาอยู่ม ห้านะแล้วครูที่บาดเจ็บเขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยนักเรียนที่เขามาก่อเหตุ มาถามคุณครูถึงคะแนนสอบครูก็บอกว่าหนูได้สิบแปดนะสิบแปดเต็มยี่สิบนี่ก็เยอะแล้วนะคุณผู้ชม แต่นักเรียนชายคนนี้ไม่พอใจขอดูคะแนนครับครูก็ให้ดู ซึ่ง ที่ น้องเขาไม่ได้เต็มยี่สิบเป็นเพราะว่ามันมีข้อหนึ่ง
อา
ที่ต้องแสดงวิธีทำ แต่น้องเนี่ยเขียนแค่คำตอบออกมา คำตอบเนี่ยถูกต้อง แต่ไม่ได้แสดงวิธีทำไง ก็วิชาคณิตศาสตร์คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเวลาเราทำเนี่ยนอกจากคำตอบเราต้องแสดงวิธีทำด้วย
อืม
แต่นักเรียนกลับไม่ฟังเหตุผลของครูครับครูเลยบอกว่าอ่ะงั้นหนูลองไปถามคุณครูคนอื่นนะว่าจะให้คะแนนแบบครูไหม
อืม
นักเรียนชายคนนี้ก็เลยไปถามครูอีกคนที่สอนคณิตศาสตร์เหมือนกันครูคนนั้นก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมน้องเขาถึงได้คะแนนแบบนี้ถึงได้แค่สิบแปดเต็มยี่สิบ แล้วก็บอกว่าการให้คะแนนเนี่ยมันก็เป็นดุลพินิจของครูผู้สอนแต่ละท่าน นักเรียนคนนี้เดินกลับมาหาครูคนเดิมแล้วก็บอกว่าครูผมมาไปถามมาละ ที่บอกว่าได้คะแนนเท่านี้ มันเป็นเพราะแบบนี้เพราะไม่ได้แสดงวิธีทำ ครูผมถามครูอีกทีนะครูจะให้คะแนนผมเท่าไหร่
อืม
อืม
ครูก็ย้ำว่าครูให้เท่านี้แหละสิบแปดเต็มยี่สิบให้เพิ่มกว่านี้ไม่ได้เพราะนี่คือดุลพินิจของครูที่เป็นผู้สอน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่เดี๋ยวค่อยมาชี้แจงกันอีกรอบหนึ่ง นักเรียนชายคนนี้เตะโต๊ะไปทีหนึ่งฮะตอนแรกเตะแค่โต๊ะก่อนที่ครูนั่งตรวจข้อสอบอยู่เนี่ยแล้วก็ออกจากห้องไป ประมาณสิบนาที นักเรียนชายคนนี้กลับเข้ามาใหม่แล้วบอกว่าครูครูขอโทษผมเดี๋ยวนี้
อ๋อ
โอ้โฮ
ครูเลยถามย้อนกลับไปว่าเดี๋ยวหนูใครกันแน่ที่ต้องขอโทษ
โอ้โฮ
หลังจากนั้นน้องผู้ชายก็ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเองอยู่สัก สองสาม นาทีแล้วก็ตามมาด้วยภาพที่เราดูด้วยกันในคุณผู้ชมฮะจู่ๆน้องก็ลุกขึ้นมา ปรีเข้ามาที่ครูผู้หญิงคนนี้แล้วก็ต่อยหลายครั้งแล้วก็เตะด้วยตีเข่าใส่ครูด้วย จนเพื่อนๆกลัวกันอ่ะพยายามเข้ามาห้ามด้วยแล้วมีครูอีกคนเข้ามาช่วยห้ามครับแต่นักเรียน ชายคนนี้ยังพูดหยาบๆคล้ายๆด่าทอครูแล้วบอกว่าสมควรแล้วที่ทำกับ ที่ทำแบบนี้เนี่ย หลังเกิดเหตุไปแล้วครับครูก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมีอาการฟกช้ำที่ดวงตา แล้ว หัวหัวก็บวมด้วยนะหัวศีรษะด้านซ้ายเนี่ยบวมเลยซี่โครงอักเสบแจ้งความเลยคุณผู้ชมคุณครูแจ้งความกับตำรวจสภ.หนองฉางครับตำรวจนัดสอบปากคำวันพรุ่งนี้นะสิบสองสิงหาคม ต่อมาผู้ปกครองของนักเรียนชายคนนั้นติดต่อมาขอโทษคุณครู แล้วนักเรียนเองโดนพักการเรียนเลยครับและสุดท้ายเขาลาออกจากโรงเรียนนะในเวลาต่อมา
ค่ะ
แล้วเพจ Facebook ครูอาร์ตี้ก็โพสต์ข้อความว่าขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของครูนะครับจากเหตุนักเรียนม ห้า มาด่ามาชกครูหลายครั้งทั้งเตะทั้งตีเข่าจนซี่โครงอักเสบเหตุเพราะว่าได้คะแนนไม่เต็มอะ ได้แค่สิบแปดจากยี่สิบแม่ แล้วก็โพสต์ภาพชอล์กเขียนกระดานและเลขคะแนนสิบแปด เต็มยี่สิบ มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับส่วนใหญ่ก็ตำหนินักเรียนชายคนที่ก่อเหตุว่าต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ขาดไปแค่สองคะแนนเนี่ยต้องลงมือกับคุณครูผู้หญิงคนนั้นถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เรียนเก่งแต่มันต้องมีวุฒิภาวะด้วยหรือเปล่า
เอออี คิว ใช่ไหม
ใช
เออ
่